ความเบื่อหน่ายของประชาชนส่วนใหญ่กับการเมืองเนี่ยเป็นความไม่พอใจลงไปที่ตัวนักการเมืองหรือนักเลือกตั้งเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำให้พรรคก้าวไกลเติบโตขึ้นมาเนี่ยเกี่ยวกับคนเนี่ยเบื่อการเมืองหน้าเดิมนักเลือกตั้งหน้าเก่า เพราะฉะนั้นความเบื่อหน่ายของประชาชนส่วนใหญ่กับการเมืองเนี่ย ไม่ได้ผูกพันกับเรื่องสถาบันไม่ได้ผูกพันกับเรื่องเผด็จการ แต่เป็นความไม่พอใจลงไปที่ตัวนักการเมืองหรือนักเลือกตั้ง
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำให้พรรคก้าวไกลเติบโตขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเพราะ เขาไปใช้112เป็นพาหะ หรืออะไรมันเกี่ยวกับคนเนี่ยเบื่
อืม
อการเมืองหน้าเดิมนักเลือกตั้งหน้าเก่า ซึ่งออกมาผลัดกันตำแหน่งนี้วันนี้ตำแหน่งนี้ไปวันนู้นไปนู้นคนนี้วันนี้ปีนี้นั่งสาธารณสุขปีนี้ไปนั่งอุตสาหกรรมปีนี้นั่งคมนาคม
อืม อืม
ไปศึกษา
ไปมหาดไทย
ไปมหาดไทยอะไรพวกนี้คือมันซ้ำซากจำเจไม่เปลี่ยนหน้าไง แต่ถ้าการไม่เปลี่ยนหน้านักการเมืองที่นั่งเป็นเสนาธิการเป็นเสนาบดีเนี่ย แล้วประเทศมันดีขึ้น มันทิ้งเวียดนามไปได้ไกลมาก จ่อหลังสิงคโปร์ เบียดญี่ปุ่น เสมอเกาหลีอย่างนี้คนก็เลือกคุณเลย
อืม
เขามีความสุขเนี่ย
ค่ะ
เขาเห็นว่าโอ้โหประเทศมันเหมือนเราไปเชียร์ไอโอลิมปิกอะ ใช่ไหมมันก็เหมือนกันอะ การที่แข่งขันทางเศรษฐกิจก็ดีเกี่ยวกับประเทศต่างๆก็ดีกับการแข่งโอลิมปิกเนี่ยมันเป็นอารมณ์เดียวกัน
อืม
ทุกคนก็อยากเห็นประเทศไทยแซงนู่นแซงนี่แซงนั่นแซงนี่ เหมือนเราดูกอล์ฟ ซึ่งในวันนี้ผู้ที่ครองตลาดใหญ่ก็คือไทยกับเกาหลี
อืม
นะก็ผู้หญิงนะเพราะก็ผู้ชายเรายังห่างมาก
ค่ะ อืม
แต่ก็ผู้หญิงเนี่ยคือไทยกับเกาหลีเราก็จะเห็นว่า พอมี สาวเด็กไทยออกไปแข่งอย่างเนี้ยคนก็จะเชียร์กันเป็นทั้ง เหมือนอย่างไอ้ วิมใช่ไหมวิมหรือวิน
แบดมินตันป่ะคะ วิวค่ะ
เหมือนวิวเนี่ยคนแห่ไปดูกันทั้งคนเปิดก็เรียกว่ารถว่างเลย
อืม
ดูการต่อสู้เขารถแทบว่ารถว่างเลยเนี่ยเราก็เห็นหรืออย่างเมื่อวานตอนอ่าน คำวินิจฉัยเนี่ยรถไม่ติด ช่วงนั้นรถไม่ติด
<chuckles>
มันเป็นอารมณ์เดียวกับคนไปดูไอ้แบดมินตันเหมือนกัน และอาจจะไปอารมณ์เดียวกับฟุตบอลไทย
อืม ค่ะ
เพราะการวันนี้ไอ้ สื่อสารต่างๆมือถือต่างๆมันทำให้เราแข่งกับสิงคโปร์เราแพ้สิงคโปร์ห่างมาก เวียดนามไล่หลังมามันก็เป็นการแข่งขันเหมือนกัน
อืม
แต่การแข่งขันในรูปแบบนี้ มันมีผลกับปากท้อง
อืม
ถ้าเราชนะ เงินทองก็มากมาย ถ้าเราแพ้เงินทองก็ร่อยหรอมันทำให้
อืม
ท้องของคนทั้งชาติเนี่ยมันขึ้นลงกับการเมืองด้วย